คราวนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชันอีก สาม ตัวนะครับ ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของวันที่นะครับอย่างแน่นแฟ้นนะครับ อย่างเช่นผมให้ดูตรงนี้นะครับ เรามี field นะครับของ birth date นะครับหรือเป็นวันเกิดของพนักงานนะครับ ในนี้ก็จะเป็นข้อมูลแบบวันที่นะครับ ก็จะมีทั้งวันเดือนปีนะครับบรรจุอยู่ในนี้นะครับ ในบางครั้งเหมือนกันเราก็พบว่าเราอยากที่จะทำการดึงเอาข้อมูลนะครับ เฉพาะวันนะครับ หรือเฉพาะเดือนหรือเฉพาะปีนะครับ ออกมานะครับ เราสามารถที่จะทำได้ไหมนะครับ ผมก็ตอบว่าได้นะครับ เรามีฟังก์ชันช่วยนะครับในการทำงานแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นผมจะทำการสร้าง field นะครับของ query เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อีก field หนึ่งนะครับโดยดึงเอาเฉพาะวันที่ออกมานะครับ ผมก็บอกว่า Day นะครับ ผมตั้งชื่อ field ก่อนนะครับ บอกว่าเป็น Day นะครับ แล้วก็ใส่ colon ลงไปนะครับ เพื่อที่ทำการแยกนะครับ บอกทางด้านหน้า colon ก็คือชื่อ field นะครับ ถัดไปนะครับ เราก็ต้องเขียน expression ลงไปนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ฟังก์ชันนะครับในการดึงวันที่ออกมานะครับ ก็จะเป็น Day เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ เห็นวงเล็บแบบนี้นะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับ ว่าตรงนี้เป็นรูปแบบของฟังก์ชันแล้วนะครับ ส่วนด้านในนะครับ เราจะต้องใส่ข้อมูลของวันที่หรือว่า input หรือค่า argument ที่เราจะส่งเข้าไปในฟังก์ชันนี้นะครับ เราจะต้องใส่ข้อมูลที่เป็นชนิดของวันที่ลงไปนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับว่าฟังก์ชัน สาม ตัวแรกที่เราเรียนรู้ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ date เรื่องของ now เรื่องของ time นะครับ ฟังก์ชันทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องเราไม่ต้องใส่ค่า input เข้าไปนะครับ เพียงแต่ฟังก์ชัน สาม ตัวนี้จะทำการส่งค่าวันที่นะครับ ปัจจุบันกลับมาให้เรา แต่ในในกรณีนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่ต้องการค่า argument หรือค่าที่ต้องส่งไปกับฟังก์ชันนะครับ เพื่อที่จะทำการดึงเอาวันที่กลับออกมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลที่อยู่ข้างในที่เราต้องใส่นะครับ ผมจะใส่เป็น identifier นะครับ นั่นหมายถึงว่าตัวที่อ้างอิงถึงชื่อของ field นั่นเองนะครับ ผมก็ใส่ชื่อ field birth date นะครับลงไปนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องใส่วงเล็บนะครับใหญ่นะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้ลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวโปรแกรมรู้นะครับว่าทางด้านในก็คือเป็นชื่อของ Object หรือว่าชื่อของ field ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ บอกว่าเป็น birth date นะครับ แต่ในการพิมพ์ข้อความลงไปตรงนี้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าชื่อของเราผิดนะครับ นั่นหมายความว่าตัวโปรแกรมจะหาตัวชื่อดังกล่าวไม่เจอนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ผมลองพิมพ์ชื่อผิดแบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกคำสั่ง view ขึ้นมา ผลก็คือว่าตัวโปรแกรมจะถามนะครับ ให้เรา enter parameter value หรือค่าของ parameter หรือของตัวแปรลงไปนะครับ บอกว่าเป็น birth date นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งหาไม่มี เห็นว่าเราพิมพ์ผิดนะครับ ตัว R กับตัว I นี่สลับกันอยู่นะครับ cancel ลงไปนะครับทำการแก้นิดนึงนะครับ ถ้าเราพิมพ์ถูกนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการ view นะครับ query ดังกล่าวขึ้นมานะครับ ผลก็คือนะครับดู record แรกนะครับ วันที่ แปด December สี่สิบแปด เราก็สามารถดึง day หรือว่าวันที่มาได้นะครับ เป็นวันที่ แปด นะครับจะเห็นว่าค่าที่ส่งเข้าไปนะครับ เป็นข้อมูลแบบวันที่ตรงนี้ ค่าที่กลับออกมานะครับ ก็จะได้เป็น ตัวเลขนะครับ integer นะครับ เป็นวันที่ออกมานะครับ ศูนย์แปด ก็จะกลายเป็น แปด เห็นไหมครับ กลับออกมา และเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากฟังก์ชันเรื่องของวันแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของเดือนของปีนะครับ ที่เราสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมขออนุญาตในการ copy สูตรของเรานะครับ ผม คลิกขวานะครับ เลือกคำสั่ง copy นะครับ แล้วผมก็ทำการคลิกที่ช่อง field ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ paste ลงมานะครับ แบบนี้ นะครับ คราวนี้เราก็ทำการแก้นะครับ รายละเอียดของสูตรของเรานิดหนึ่งนะครับ นอกจากที่เราทำการพิมพ์ลงไปโดยตรงๆแบบนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะทำการ ใช้ expression builder ได้นะครับ โดยการคลิกขวาลงไปนะครับ แล้วก็เลือก builder นะคำสั่ง builder นะครับ สักครู่หนึ่งก็จะปรากฏ expression builder ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับ ปรากฏขึ้น นะครับ ซึ่งในนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า จะดูง่ายกว่านะครับ เพราะตัวอักษรจะใหญ่ขึ้น พร้อมกันนั้นก็จะมีเรื่องของ operator ต่างๆนะครับ ให้เราสามารถทำการคลิกเลือกได้ที่นี่นะครับ ในกรณีที่เราจำไม่ได้ พร้อมกันนั้นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องนะครับ เราก็สามารถทำการเลือกได้นะครับ ที่นี่ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นในหมวดของ date and time นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับที่เราสามารถเรียกใช้ได้นะครับ อย่างเช่น now นะครับ เรื่องของ time นะครับ ตรงนี้ นะครับ ซึ่งเราได้ทำการสอนผ่านไปแล้วนะครับ เรื่องของ day นะครับ เห็นว่าทางด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเป็น structure หรือเป็น format นะครับของฟังก์ชันนั้นๆที่จะต้องใช้ขึ้นมานะครับ โอเค เราเริ่มต้น กันดีกว่านะครับ ผมทำการเปลี่ยน field ของเราก่อนนะครับ ชื่อ field บอกว่าเป็น month แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อ field เป็น month นะครับ พร้อมกันนั้นผมก็เลือกใช้ฟังก์ชัน month นะครับ เห็นว่าจะมีฟังก์ชัน month อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ month นะครับ ข้างในจะเป็น number หรือเป็น number ที่อ้างอิงถึงตัวเลขนั่นเอง นะครับ พิมพ์ลงไปนะครับ ผมก็ทำการแก้สูตรของเรานะครับ บอกว่าเป็น month นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกโอเคลงไปนะครับ สูตรก็จะถูกเปลี่ยนตามเรานะครับ ตัวที่สามนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมเลือก expression builder ขึ้นมานะครับ แก้เป็น year นะครับ แล้วก็ year นะครับ คลิกโอเคลงไปนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะพร้อมที่จะทดสอบนะครับ ฟังก์ชันทั้งสามแล้วนะครับ คลิก view หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ดูนะครับ การเปลี่ยนแปลง เรามาดูนะครับ record แรกเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์แปด นะครับ December สี่สิบแปด นะครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนะครับ ช่วยในการตัดออกมานะครับ day เป็นวันที่แปดนะครับ ตรงนี้เป็น integer นะครับ month December ก็เป็นเดือน สิบสอง Year สี่สิบแปด ก็กลายเป็น หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ เป็นการดึงเอาวันเดือนปีออกมานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ฟังก์ชันทั้ง สาม ตัว